แล้วคิดยังไงถึงมาทำงาน KBank อ่ะ ผมไม่ได้คิดเลยครับ
ว่านี้คัดเลย
ผมไม่ได้คิด
โอ้ อ่ะพี่ถมเดี๋ยวผมตักให้ครับ ยังไงก็อ่าใกล้สิ้นปีแล้วฝากด้วยละกันนะฮะ
แบงค์กินไหมอาหารเช้า
ผมประชุมเช้านะครับเลยไม่ค่อยได้กิน
โอ้ยแหมแล้วใครใครเรียกประชุมแต่เช้าเนี่ย
อุ้ย
ตอนนั้นเนี่ยพอธุรกิจของแบงก์ก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมก็ต้องลดต้นทุนในการดำเนินการ
อืม ครับ
เราก็ปิดออฟฟิศในต่างประเทศหลายแห่งเลย
อืม
สวัสดีครับ กินข้าวกันพี่ episode สองนะครับ โดย KBank World Business Group นะครับ กับผมโจสุปรีชานะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในย่านที่เรียกได้ว่าคุ้นเคยมากสำหรับชาว KBank นะครับ นั่นคือย่านอารีนั่นเองนะครับ เป็นย่านที่พวกเรานะครับ ชอบไปสังสรรค์กันเป็นอย่างยิ่งในช่วงเย็นๆนั่นเองนะครับ และในวันนี้นะครับเราอยู่ที่พหลโยธินซอยห้านะครับ กับร้านอาหารจีนที่เรียกได้ว่ามีคอนเซปต์ที่เก๋ไก๋มากเลยจริงๆ คือร้านไตโลนั่นเองนะครับ กินข้าวกันพี่วันนี้จะพาทุกคนนะครับไปทานข้าวกับพี่ท่านไหนตามผมมาเลยครับ เอานะครับ ตอนนี้นะครับเราขึ้นมาที่ชั้นสองของไตโลแล้วนะครับ อ้าวพี่ๆน้องๆมากันครบหมดแล้วนี่
เขียวคือเป็นเส้นๆมันนั้นมันก็เลยเรียกเขียวเขียว
ครับ
อ้าวว่าไงทุกคน
สวัสดี
อาหารเต็มโต๊ะเลย
เข้ามา
แหมมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยวันนี้
รอพี่โจอยู่เนี่ยครับ
โอเคครับพี่ถมวันนี้นะฮะเรามาทานอาหารจีน ผมสงสัยเลยว่าทำไมวันนี้เราถึงมาทานอาหารจีนกันครับพี่
อ่าก็ครั้งที่แล้วได้ยินว่าพวกเราไปกินอาหารเวียดนามกัน
ใช่ครับ
อ่าคราวนี้เนี่ยที่อยากจะพามาร้านนี้เพราะว่าจริงๆต้นกำเนิดของ ดับเบิลยู บี จี เลยเนี่ยธุรกิจของประเทศแรกที่เราเข้าไปเลยคือประเทศจีนก็เลยชวนมา
อ่าครับผม
ลองทานอาหารจีนกันนะครับซึ่งร้านไต้โหลเนี่ยเป็นร้านอาหารจีนที่มีชื่อเสียงมากของเราในประเทศไทย
อ๋อ ครับ
อืมใกล้ๆออฟฟิศเราเองนะครับ
อ่าใกล้ๆเลยครับใกล้ๆเลย
แหมแล้วก็เห็นพี่ถมสั่งทุกอย่างมาพร้อมหน้าขนาดนี้แล้วเนี่ย ไม่รอแล้วครับ
เอาลง
ทานเลยดีกว่า
เฮนรี่เคยทานอาหารจีนไหม
เคยครับ
ชอบติ่มซำอะไรครับ
ก็ผมชอบบาร์บีคิว pork bun นะครับก็อร่อย
นะซาลาเปาหมูแดงซาลาเปาหมูแดงอืม
แบงค์อ่ะแบงค์ชอบอะไร
ผมชอบฮะเก๋ากุ้งครับมัน
อ่า
อ๋อทำไมอ่ะ
เด้งเด้งในปากดี
อันนี้อันนี้อันนี้ basic พี่ basic อืม
อ๋อ
อ่ะแล้วน้องแนนชอบอะไร
เออ
แนนชอบขนมจีน
อ่าทำไมอ่ะ
ก็ความหมายดีค่ะ
พอไหม
อ่า แหม
จริงๆเนี่ยอาหารจีนนะครับที่เราทานวันนี้จะเป็นแบบสไตล์กวางตุ้งนะไม่ได้มีแค่ของนึ่งก็จะมีของทอดด้วยแล้วก็ของอร่อยของเขาอ่ะก็คือนี่เลยขนมผักกาดราดซอส เอ็กซ์ โอ
อื
ลองดูต้องลองต้องลองต้องลอง
ม
ที่บอกว่าขนมผักกาดซอส เอ็กซ์ โอ นี่มันคือเหล้าป่ะครับ แล้วกินได้ไหมครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมแบบเข้าพรรษาอาจจะแบบเอ้ย
แหมเข้าพรรษางดเหล้าแต่จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าซอส เอ็กซ์ โอ ในอาหารกวางตุ้งหรือว่าติ่มซำเนี่ยมันไม่ใช่เหล้านะคือจริงๆแล้วต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่า เอ็กซ์ โอ เนี่ยมันเป็นตัวย่อมาจาก Extra O Cognac อ่าที่เราเห็นขวดเหล้าที่มี เอ็กซ์ โอ Extra O Cognac ทีนี้เนี่ยซอส เอ็กซ์ โอ ที่อ่าทางมณฑลกวางตุ้งหรือว่าแม้กระทั่งในฝั่งฮ่องกงเขาทานกันเนี่ยมันทำมาจากอาหารทะเลที่มีคุณภาพดีแล้วก็ราคาแพงอย่างเช่นหอยเชลล์อบแห้งกุ้งแห้งหรือว่าหมูแฮมอย่างนี้แล้วก็นำมาผัดกับเครื่องเทศต่างๆของจีนเนี่ยแล้วออกมาเป็นซอสที่มีรสชาติเข้มข้นมากแล้วเขาก็เลยอยากจะรู้สึกว่า ทำยังไงให้มันรู้สึกว่าเอ้ยชื่อมันดูหรูหราก็เลยตั้งชื่อว่าเอ้ยเหมือน เอ็กซ์ โอ เหมือนเหล้าคอนยักที่เก็บไว้นานถึงแบบดูแล้วมีคุณค่ามีความมีราคาอย่างนี้เลยจริงเพราะฉะนั้นไม่มีเหล้าทานได้ครับอ่าลองชิมกันเลยแล้ว ลืมบอกไปว่าของร้านนี้เนี่ยขนมผักกาดซอส เอ็กซ์ โอ เนี่ยเป็นจานที่ได้มิชลินด้วยนะอืมไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาอยากให้ทุกคนได้ลองครับสองจานนะที่เรียกได้ว่าแบบเป็นตัวขึ้นชื่อเลยของร้านนี้นะก็คือขนมผักกาดซอส เอ็กซ์ โอ แล้วก็ตัวหอยเชลล์อีกตัวหนึ่งนะครับอืมเพราะฉะนั้นการันตีโดยมิชลินอร่อยแน่นอน
แล้วสั่งมาไหมเนี่ยหอยเชลล์ สงสัยไม่มีงบเลยไม่ได้กิน
ไม่มีพี่จริงๆต้องถามพี่ว่าพี่ให้งบผมเท่าไหร่พี่เพราะวันนี้พี่พาผมมากินนะกินข้าวกันพี่
อ๋อพี่เป็นคนเลี้ยงโอเค
ใช่ใช่
โอเคพี่อันนั้นไม่ต้องสั่งเอาแค่นี้พอละ
อ่าเชิญเชิญน้องน้องทานเลยครับอ่าพี่ถมเดี๋ยวผมตักให้ครับไม่เป็นไรครับยังไงก็อ่าใกล้สิ้นปีแล้วฝากด้วยละกันนะฮะ
มันนุ่มเนาะมันนุ่มมากแล้วก็มันมันมันมีกลิ่นหอมๆอ่ะซึ่งไม่รู้อะไรมันก็คงเป็นซอส
ใช่
เอ็กซ์ โอ นั่นแหละ
อ่าใช่ใช่อ่าน้องแนนเป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ แล้วคือข้างหน้ามีหอมกุ้งแห้งนะคะมันมีกลิ่นกลิ่นเป็นเอกลักษณ์นะ
เออใช่ไหมพี่รู้สึกว่า
อืม
แต่ไม่รู้สึกเมานะคะ
มันเป็นเหมือนกุ้งแห้ง
เป็นไงครับปกติเคยกินข้าวกับพี่ถมมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยเลยครับ เจอแกแค่ใน meeting อย่างเดียวครับ เพิ่งเจอแบบคุยกับพี่ถมครั้งแรกเลยครับ
อ๋อ
ก็ได้มีโอกาสกินข้าวกับพี่ถมนะคะ ก็รู้สึกว่ามันมีหลาย ๆ อย่างที่ตื่นเต้นมาก ๆ เลย แล้วก็ก็อยากจะลองดูว่าแบบมันจะมีอะไรท้าทายใหม่ ๆ ที่แบบที่พี่เขาเล่าว่ามันจริงไหมเดี๋ยวอาจจะต้องมาลองเริ่มทำงานดูกันค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ไม่รู้ว่าคือภาษาไทยของผมอ่ะพูดได้จริงหรือเปล่าเหรอเข้าใจได้ทุกอย่างที่ที่ทุกคนพูดไหมประมาณนี้
ตอนตอนแรกตื่นเต้นเพราะว่าพี่เขาเป็นผู้บริหารสายงานนะครับ แต่ว่าพอคุยด้วยแล้วเหมือนผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่ง <laughs> เออเป็นกันเองแบบรู้สึกว่า สบายใจแล้วก็ถ้าต่อไปมีปัญหาแล้วอาจจะเข้าไปปรึกษาแกได้
จริงๆแล้วเนี่ย เราเข้าไปในประเทศจีนเนี่ยสักเกือบสามสิบปีแล้วนะ
โอ้นานขนาดเลยเหรอพี่ผมตอนแรกผมนึกว่าเข้าไปนานแล้วแต่ผมไม่รู้จริงๆว่าโอ้โหสามสิบปีแล้วเพราะปีนี้ผมเพิ่งสิบแปดเองผมเลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบมันสามสิบปีแล้ว
จริงๆคนคนที่บุกเบิกเลยนะก็ต้องยกเครดิตให้คุณปั้นท่านประธานกิตติคุณของเราซึ่งท่านเข้าไปลุยในประเทศจีนตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มีประเทศจีนยังไม่เจริญตอนนั้น
อืม อื ม
แล้วก็เกิด financial crisis ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ตอนนั้นเนี่ยพอธุรกิจของแบงก์ก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมก็ต้องลดต้นทุนในการดำเนินการ
อืม ครับ
เราก็ปิดออฟฟิศในต่างประเทศหลายแห่งเลยนะแต่เราเลือกที่จะเก็บไว้อันเดียวเลยก็คือที่ประเทศจีนนะครับที่ตอนนั้นเนี่ยเรายังเรายังไม่ได้เป็นสาขาเต็มรูปแบบเลยด้วยซ้ำไปนะ
อืม
แต่สาขาแรกเลยที่เราเปิด ในประเทศจีนก็คือสาขาเซินเจิ้น ซึ่ง
อืม
ยุคแรกๆตอนนั้นเนี่ยเราก็ทำธุรกิจได้เฉพาะที่เป็นเงินสกุล ยู เอส ดอลลาร์หลังจากนั้นก็เป็น
อืมครับ
สกุล อาร์ เอ็ม บี ขึ้นมานะเราก็เริ่มที่จะทำธุรกิจจริงจังเลยนั่นแหละเป็นต้นกำเนิดของสายงานของเรา
อืม เราเข้าไปนี้มีสาขาแรกคือที่เซินเจิ้นแต่ตอนนี้นี่เรามีหลายสาขามากแล้วใช่ไหมพี่
เฉิงตูเรามีช่างไห่เรามี
อืม
ฮ่องกงใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขา regulator เขาก็เริ่มเห็นแล้วว่าเอ้ยเราทำธุรกิจได้ค่อนข้างดีเขาก็เริ่มสนับสนุนให้เรา ได้ตัว local banking license
อื
ครับอันนี้พอธุรกิจเริ่มเจริญงอกงามเราก็เริ่มมองเห็นแล้วว่าเอ้ยจริงๆ
ม
ธุรกิจมันไม่ได้อยู่แค่ในประเทศจีนนะไอ้ geopolitical ที่มันเปลี่ยนแปลงกันมากขึ้นเนี่ยมันเชื่อมโยงและจีนเนี่ยเขาก็เข้ามาทำธุรกิจในภูมิภาค เอ อี ซี มากขึ้นเราก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเราควรที่จะไปโฟกัสธุรกิจใน เอ อี ซี ด้วยรวมตัว ขึ้นมาเราก็เลยเรียกว่า World Business Group
อ่าแล้วอาหารจานถัดไปนะครับก็มาเสิร์ฟแล้วนะครับพี่โถมอะไรเนี่ยทำไมมันดูเป็นแป้งในแป้งขนาดนี้พี่
อ้าวอันนี้อันนี้น่ากินมากประเทศไทยเราจะเรียกว่าปาท่องโก๋ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
แต่จริงๆคนจีนเนี่ยเขาเรียกว่าโหยวเถียว
อ่า
โหยวเถียวอ่าแปลว่ามันมันยาวๆ
อ่า
เส้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งคนจีนเนี่ยชอบมากแล้วก็กินกันเป็นทั้งอาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารเย็นเลยนะแต่ตอนที่พี่อยู่เซินเจิ้นเนี่ยจะกินเป็นอาหารเย็นนะกินกับโจ๊กอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เหรอ อืมอืมอืมใช่ใช่
โจ๊กหน้าดินอร่อยมากเลย
ผมก็ชอบมากเลยพี่แบบแป้งคุมแป้งนี่คือแบบ
แล้วเวียดนามทานอะไรครับอาหารเช้า
ก็ปกติอะเรากินเฝอคือ beef noodle หรือกิน broken rice กับอ่า real pork ก็
<laughs> โอ้
อ่า
อร่อยครับเหมือนหมูย่างอ่ะ
ทานทานแบบเป็นเฝอแบบแต่เช้าเลยเหรอ
ใช่ครับทั้งทั้งวันก็ได้ครับ
แบงค์กินไหมอาหารเช้า
โอ้อาหารเช้าผมประชุมเช้านะครับเลยไม่ค่อยได้กิน
โอ้ยแหมแล้วใครใครเรียกประชุมแต่เช้าเลย
<laughs> อุ้ย บอกไม่ได้
แล้วน้องแนนอ่ะ
แนนก็กินบ้าง
กินอะไรครับเป็นหลักเช้าเช้าไข่ต้ม
กินไข่ต้มอะค่ะ
โอ้สุขภาพดีมากอืม
วันละสี่ฟอง
วันละสี่ฟอง
โอ้ยโอ้โห
ไม่ถามจำนวน
แล้วคิดยังไงถึงมาทำงาน KBank อ่ะ ผมไม่ได้คิดเลยครับ
ด้านนี้คัดเลย
ผมไม่ได้คิด
ผมไม่ได้คิดครับผมเห็นเงินเดือนและสวัสดิการผมก็มาแล้วครับ
ไม่ก็ผมก็อยากลองอะไรใหม่ๆอ่ะก่อนหน้านี้ผมไม่เคยทำงานกับ corporate หรืออ่าบริษัทใหญ่ๆอ่ะทำแค่กับ startup หรือ เอส เอ็ม อี ก็อันเนี้ยมาทำเกี่ยวกับอ่าที่เวียดนามอ่ะก็อยากลอง
อ๋อ
นี้ก่อน
แล้วน้องน้องแนนอ่ะน้องแนนมา
อ๋อ
ทำกี่เดือนแล้วนะ
เล่นเหรอคะอืมสองสองวีค่ะพี่
สองวีโอ้ยใหม่เลย
สองวีคโหพี่นี่แบบสดใหม่สดใหม่เป็นเป็นเหยื่อรายล่าสุดที่เราหลอกเข้ามาใน ดับเบิลยู บี จี ของเรา
แล้วแล้วมามี aspiration มี
มีเหมือนแบบมาเรียนรู้อะค่ะ คือ ดับเบิลยู บี จี เนี่ยคือคือภาพลักษณ์เนี่ยก็คือทันสมัยใหม่ แล้วก็การทำงานแบบ Agile Marketing ซึ่งซึ่งไม่เคยทำมาก่อนนะคะ ตอนแรกก็มองว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงเราเคยสงสัยจากเรียนทฤษฎีอะค่ะพอมาได้ทำจริงๆอะค่ะพี่หอมก็สนุกค่ะ คือคนที่เนี่ยค่ะน่ารักแล้วก็เก่ง เราร่วมงานกับทีมเก่งๆอะค่ะ แล้วก็งานส่วนใหญ่ก็มีความท้าทายด้วยค่ะ
อืม อืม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 ดีดี
ค่ะ
จานต่อไปนี่นะครับเรียกได้เลยว่าโอ้โหถ้ามาทานอาหารจีนนี่นะไม่ทานจานนี้นี่แบบไม่ถึงร้านอาหารจีนจริงหมูกรอบนั่นเองอ่าแต่แต่บอกก่อนเลยนะว่าแบบหมูกรอบของจีนเนี่ยมันต่างกับหมูกรอบของไทยหมูกรอบของไทยเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยพี่พี่ดู YouTube บ่อยอ่าว่าแบบที่เขาทำทำยังไงใช่ไหมเขาจะแบบเหมือนเอาไป
คือเอาไปจิ้ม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 แล้วไปต้มก่อนอย่างเงี้ย
เออพี่ ใช่ใช่เขาเอาไปต้มแล้วจิ้มใช่ไหมเสร็จแล้วจิ้มเสร็จเขาตากแดดให้มันแห้งแล้วก็ไปทอดแบบจีนวิธีการทำของเขาเนี่ยครับก็คือเขาจะเอาหมูเนี่ยไปย่างใช้วิธีการย่างให้เพื่อให้หนังมันกรอบแทนจากการทอดเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวข้างบนจะกรอบแต่ตัวชั้นด้านล่างเนี่ยมันจะยังมีความอ่าจุยซี่ของหมูอยู่อ่าจิ้มซอสทานเอาเลยเอาเลยแบบโอ้โหมือสั่นแล้ว
เอาเลยเลยเนาะ
ขอสาธิตขอสาธิตหน่อย
ตะเกียบแบบอืม
หนังมันเป็นไงบ้างครับ
หนังมันกรอบแล้วก็
อืม
เราได้สัมผัสเนื้อมันเต็มๆอ่ะถ้าถ้ามันทอดมันอาจจะมีความแบบ
ฟอๆนะ
อ่าฝ่อฝ่อความความเนาะแต่ว่าน้ำจิ้มอ่ะแปลกดีครับมันมี
แข็งๆ
มันมีความแบบหอมแบบไม่ไหม้นิดๆคาราเมลอ่ะแบบ
อ่าแบบเหมือนเหมือนน้ำตาลไหมอย่างงี้เนอะอืมเป็นไงครับเฮนรี่หมูกรอบที่นี่
อืม เคี่ยวมา
ก็อร่อยนะคะก็อ่า
ตอบแค่ตอบ
เหมือนที่พี่แบงค์ว่า อ๋อเหนืออ่า very full like like you can taste the entire thing อ่ะ
อ่า
นะคะคือแนนรู้สึกเหมือนกินขนมเลย คือมันจะมีมีความแบบเหมือนเขาหั่นมาชิ้นพอดีลูกเต๋าแล้วก็คือเต็มปากเต็มคำค่ะ
อืม ใช่
แล้วพอจิ้มกับซอสก็คือกลมกล่อมเลยค่ะก็คือพิเศษกว่าที่อื่นไม่เหมือนของไทย
อื ม มีหมูกรอบต้องมีเป็ดพี่กินหมูกรอบอาหารที่จีนมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นหมูกรอบต้องมีเป็ด เป็ดมา เห็นไหมพอพูดถึงเป็ดเป็ดก็มาเป็ดปักกิ่งมาอาหารมาอาหารจีนนอกจากหมูกรอบพี่เป็ดปักกิ่งนี่เขาเรียกว่าส่วนสำคัญเลยเติมเต็มอาหารจีน
ลองเลยครับ
ลองเลยดีกว่าอ่า
เลย
พี่ถมครับแล้วตอนนี้ของจีนเรามีโปรเจกต์อะไรที่เป็นไฮไลท์หรือเป็นแบบ flagship น่าสนใจตอนนี้ที่ทำอยู่บ้างครับ
อ่าจริงๆแล้วพวกเรารู้อยู่แล้วแหละ ก็คือพวก digital lending ใช่ไหมครับที่เอ่อเอา
อืม
เอ ไอ มาใช้ในการที่จะคำนวณ เราก็เริ่มมอง
อืม
เข้ากับให้มันเข้ากับตัว philosophy ของ KBank ของเรา ก็คือว่าการที่เราพยายามที่จะช่วยคนตัวเล็กใช่ไหมครับ การที่เราจะช่วย empower ลูกค้าทั้งชีวิตส่วนตัวและชีวิตธุรกิจของเขานะแล้วก็ใช้เทคโนโลยีเนี่ยแหละให้ให้ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
อืม ที่ที่พี่ถมบอกว่าทำให้ชีวิตดีขึ้นนี่ลองอธิบายเพิ่มได้ไหมครับมันมีมีมีลักษณะยังไงครับ
อ่าคือคือจริงๆเนี่ยพี่อะรู้สึกว่าเวลาลูกค้าทุกครั้งที่มากู้เนี่ย
ครับ
risk profile เขาจะเปลี่ยนใช่ไหมเอ่อแบงค์ที่ทำมาในอดีตนะให้เงินไปเสร็จปุ๊บอ่าก็ bye bye ลูกค้าเลยอีกปีหนึ่งขึ้นมาเจอกัน
อืมอืม
ซึ่งพี่คิดว่าแบงค์ไม่รับผิดชอบเลยในการทำธุรกิจแบบนี้นะแต่จริงๆพอโลกดิจิทัลแบบนี้นะ คนตัวเล็กเขาอยากกู้เงินใช่ไหมบางทีเขาก็อยากจะทำร้านอาหาร
อืม
หรือบางทีก็อยากทำอู่ซ่อมรถแบงค์ต้องเข้าไปช่วยเขาบิวบิวความสามารถในการทำ ธุรกิจนะไปสอนหนังสือหรือว่า ไปหาระบบการศึกษาคอร์สต่างๆเนี่ยมาเรียนนะครับและให้เขาใช้เงิน ในการที่ทำชีวิตเขาให้ดีขึ้นให้มีประโยชน์ เช่นเดียวกันกับพวกลูกค้าที่เป็น เอ็ม เอส เอ็ม อี นะที่เป็น Micro เป็น
อืม
เอส เอ็ม อี นะครับเราก็ สร้างที่เราเรียกว่า business solution นะที่จะช่วยให้เขาสามารถที่
อืม
access to a capability ในการทำธุรกิจใหม่ๆของเขา
นั่นก็คือที่มาของ Better Me นั่นเอง โอ้ อันนี้นะครับเรียกว่าปลาเก๋าจาก Repulse Bay อ่ารู้จัก Repulse Bay กันเปล่า
ไม่รู้
จริงเหรอ
ที่ไหนครับเนี่ย
ก็คือมันจะอยู่ที่ฮ่องกงอ่าก็คือตรงทะเลตรงตรงที่มันเป็น bay นะเขาเรียกว่า Repulse Bay ก็คือนี่เขาเรียกว่าเป็นปลาเก๋าซุปปลาเก๋าเมนูของที่นี่เนี่ยความพิเศษคือน้ำซุปเนี่ยมันจะเป็นอ่าน้ำซุปพริกไทยนั่นก็จะเพิ่มแบบเหมือนเพิ่มความร้อนแรงให้หน่อยแล้วก็เอาปลาหรือว่าผักเนี่ยลงไปต้มแล้วก็ทานเป็นซุปร้อนๆเป็นตัวปิดที่ดีมากครับ
อ่ะเชิญเชิญเลยเอา
อ่ะ เชิญ
lady first
หลังจากกินเสร็จแล้ว feeling เป็นยังไงบ้างแตกต่างจากตอนแรกที่คิดหรือเปล่าเก่งไหมยังไง
แตกต่างนะคะก็คือจริงๆว่าเหมือนแบบมีโอกาสได้มากินข้าวกับพี่ถมอะค่ะพอรู้จักเราก็รู้สึกว่าแบบเป็นผู้บริหารเป็นเหมือนพี่ที่ทำงานนะคะให้คำแนะนำกับน้องๆได้ดีเลยในฐานะที่เป็นเด็กใหม่เนี่ยก็เลยรู้สึกว่าการเข้าเนี่ยรู้สึกอบอุ่นแล้วก็เหมือนว่าได้ความรู้ด้วยได้เห็น mindset ได้เห็นมุมมองได้รู้ประวัติของ ดับเบิลยู บี จี นะคะแล้วก็คิดว่าสามารถนำข้อมูลตรงนี้ค่ะมาปรับใช้ในการทำงาน
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ สนุกแล้วก็ก่อนหน้านี้ผมก็คิดว่า อี วี พี อ่ะคุยยากไม่ได้เหมือนที่เราคุยวันนี้เขาคุยง่ายแล้วก็เขาเหมือนเป็นเพื่อนกันนะเขาอยากให้เรารู้จัก ทำงานที่นี่แล้วก็ลองทุกอย่าง <laughs> ไม่รู้ I don't know
ตอนแรกคิดว่าพี่พี่ถมไม่ใช่คนดุอะครับ แต่ว่าเออพอพอเราได้คุยจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยแกใจดีกว่าที่คิดคือแกมีความเหมือนเป็นเป็นญาติผู้ใหญ่อะเออไม่ไม่เหมือนเป็นผู้บริหารหรือว่าที่มีแกประหว่างเออคนในทีมกับกับสายงานนี้ครับ
สุดท้ายนะวันนี้พูดได้เลยว่าแบบโหอิ่มหนำสำราญมากจริงๆด้วยเมนูที่หลากหลายและอร่อยอีกทั้งได้ฟังเรื่องราวนะฮะของ ดับเบิลยู บี จี เนี่ยตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันเลยตั้งแต่เริ่มต้นจากจีนวันนี้เรียกว่าครบเครื่องจริงๆพี่ถมอย่าลืมนะครับสำหรับ น้องๆหรือใครนะครับที่อยากทานอาหารจีนอร่อยอร่อยแบบนี้นะครับมาที่ร้านนี้ได้เลยนะครับไต่โหลนะครับอยู่ที่พหลโยธินซอยห้าสำหรับนะครับทุกคนนะครับที่ดูรายการนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะครับและอย่าลืม subscribe กันทุกคนด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในตอนต่อไปสำหรับรายการ ครับสวัสดีครับ